สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เราไม่สามารถหาเงินทางเดียวได้แล้วนะคะ ในการที่เราจะมีคุณภาพชีวิตอย่างยอดเยี่ยมและดีเยี่ยมเนี่ยโดยปราศจากความกังวลทางการเงินเนี่ยเราควรจะอนุญาตให้เงินเนี่ยไหลเข้าเราในหลาย ๆ ทางเลยใช่ไหมคะ ซึ่งณปัจจุบันนะโชคดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่เรามีแพลตฟอร์มนะคะ ที่เราสามารถเทรดได้นะคะ ลงทุนได้นะคะ เก็บออมได้นะ ซึ่งนั่นก็คือ เอ็กซ์ ที บี นั่นเอง และวันนี้นะคะมีก็มีหลาย Product หลายผลิตภัณฑ์มากเลยที่จะมาแนะนำทุกคนเนาะ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับคนที่แบบ อุ๊ย รู้แหละว่าการลงทุนมันดีนะคะโค้ชแต่ว่าโค้ชช่วยบอกพี่มาเลยดีกว่าว่าอันไหนดีแล้วพี่จะไปซื้อเลยใช่ไหมคะ อันไหนเติบโตดีนะคะ นี่เลยค่ะมิขอแนะนำนะคะเหล่า ETF ทั้งหลายนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเข้ามาใน Safe ได้ อันนี้คือในโทรศัพท์ก่อนเนาะ แต่ว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยหาง่ายกว่าแน่นอนค่ะ สามารถไปลองเล่นได้เลย สมมุติว่าเราเข้ามาตรง Safe ใช่ไหมคะ Create New Investment Plan นะคะ เราก็จะเห็นเนี่ยเลยนะคะ เป็น ETF ต่างๆ นะที่ขึ้นมาทุกคนเห็นไหมว่า แต่ละตัวเนี่ยนะคะไม่ธรรมดาเลยเนี่ยอย่างตัวแรกนะคะ iShares Core เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย five year return นะคะ หรือว่าผลตอบแทน ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราได้ซื้อกอง ETF นี้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วตอนนี้พอร์ตเราโตมาเกือบเด้งหนึ่งแล้วนะ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราไม่ได้ต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์ ต้องมานั่งดูว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง เพราะว่ากอง ETF เนี่ยค่ะ เขามีผู้บริหารกองทุนให้เราอยู่แล้วเนาะ เป็นคนดูแลให้เราอยู่แล้วว่าจะเอาหุ้นตัวไหนเข้า จะขายหุ้นตัวไหนออกจากกองทุนของเขานั่นเอง ฉะนั้นใครที่ชอบแบบรวยง่ายๆ สบายๆ เอาเงินไปวางไว้เฉยๆนะคะ มิกแนะนำให้ทุกคนเข้ามาที่ ETF ได้เลย เนี่ยแล้วเราก็จะมีเรตติ้งให้ด้วยนะคะ ซึ่งในนี้เราจะใช้ของ Morningstar เนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบโหอยากได้กองทุนที่ค่อนข้างมีความเสถียรและมั่นคงเนี่ย ให้เลือกเรตติ้งที่ดาวเยอะๆ โอเคไหม ถ้ายิ่งดาวน้อยแสดงว่าผลประกอบการอาจจะไม่ค่อยดีนะคะในอดีต เน้นดาวเยอะนะคะ แล้วก็ดูผลประกอบการ ห้า ปีย้อนหลังเนี่ย เห็นไหมหลายๆกอง โอ้โห ดูกองนี้ค่ะ iShares NASDAQ ร้อยเนี่ยค่ะ ห้า year return นะคะ ผลตอบแทน ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไหม ถ้าเราเอาเงินไปวางไว้นะคะ หนึ่งล้านบาท ห้า ปีผ่านมา เงินต้นเหลือ หนึ่ง ล้าน กำไรเพิ่มมาอีกล้านหกโดยประมาณ กลายเป็นพอร์ตเรามีสองล้านหกโอ้ ง่ายไหม แล้วดีไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็สามารถมาให้ความสนใจหรือว่ามาศึกษา ETF ได้เนาะสำหรับคนที่ชอบเรื่องที่มันง่ายนะคะ และได้กำไรไว ทีนี้สำหรับคนที่แบบว่า เอ้ย พี่ก็ยังชอบความง่ายอยู่นะ แต่ว่าพี่อยากรู้เรื่องหุ้นด้วยนะคะอ่ะเราก็สามารถมาที่สต็อกได้ค่ะ ซึ่งมิกก็จะมี list ของสต็อกของมิกอยู่แล้วเนาะในพอร์ตมิกนะคะ ที่มิกดูอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสต็อกที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะคะ เอ่อเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ Defense เนาะเพราะว่าช่วงปีให้หลังมาเนี้ยค่ะ มีการปะทะกันระหว่างประเทศค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวกับ Defense เนี่ยก็มีการเติบโตที่ที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันอะอย่างเช่นตัวนี้นะมิกเปิดให้ดู อาร์ ที เอ็กซ์ นะคะ พอเราดูใน time frame month เนี่ยเห็นไหมว่าเห็นเป็นขาขึ้นนะคะ มีช่วงที่มัน dip ลงไปนิดหน่อยนะ ซึ่งตอนที่มัน dip ลงไปนิดหน่อยเนี่ย ก็จะมีข่าวคราวนะคะ ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นๆเนาะ แต่ว่าราคาก็สามารถ rebound กลับมาได้นะคะ แล้วก็กำลังจะไปต่อตามเทรนด์ขาขึ้นเนาะ ตามเทรนด์ของสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบความง่ายนะคะ และอยากเทรดได้ทั้งหุ้นเองนะคะ หรือว่า ETF แนะนำให้เข้าไปดูหุ้นรายตัวค่ะ แล้วก็ดูเทรนด์ของมันเนาะ ถ้าเกิดเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ เราซื้อแล้วได้ความเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ก็สามารถถือได้อย่างสบายใจเลยดีไหมคะ ส่วนคนที่มีภาระ เขาเรียกว่าภาระไหมอาจจะเป็นความรักแล้วกันนะคะ มีความรักความเมตตาให้กับครอบครัวนะคะ หรือว่าคนที่เราจะต้องดูแลเขาเนี่ย การที่เราจะดูแลใครคนหนึ่งได้ หรือมอบความรักให้เขาได้อย่างเต็มที่อะค่ะ นอกจากเงินแล้วเนี่ย เราจะต้องมีเวลาให้เขาด้วยจริงไหมคะ การที่เรามาลงทุนเนี่ยแล้วปล่อยให้เงินของเรางอกเงยอะค่ะทุกคน มันทำให้เราเนี่ยทำงานน้อยลงเป็นเท่าเลยนะ อย่างเช่นถ้าเราลง ETF ที่มิกบอกไปเมื่อตอนต้นใช่ไหมคะ เงินของเราเนี่ยงอกขึ้นมาเท่ากว่าๆเนี่ยแสดงว่าเราประหยัดเวลาในการทำงานไปเป็นเท่าหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาเงินไปวางในที่ที่ให้ผลตอบแทนโดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาในการทำงานนะคะ เราจะได้เอาเวลาที่เหลือของเราเนี่ยมาดูแลคนที่เรารัก ในขณะเดียวกันเงินก็ไหลเข้าเราเช่นเดียวกันเนาะ แล้วเราก็สามารถนำเงินนี้ไป support คนที่อยู่รอบตัวเราได้ด้วยรวมถึงตัวเราเองได้ เช่นเดียวกันสำหรับคนที่อยากรู้นะอยากรู้เลย อยากรู้ในทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะว่าเฮ้ยถ้าพี่โอเค ETF พี่ก็ลงแล้วหุ้นพี่ก็ลงแล้วนะ แต่ว่าพี่อยากได้ความรู้ที่มากกว่านั้นนะคะ อะไรที่เป็นการวิเคราะห์ที่สำคัญเนาะในการใช้งานนะคะในเรื่องของการเป็นนักลงทุนของเราเนี่ยแน่นอนค่ะ นอกเหนือจาก Technical Analysis หรือว่าแค่การดูเทรนด์ที่มิกพาดูเมื่อกี้เนี่ยอาจจะไม่พอใช่ไหมคะ เราจะต้องมีความรู้ทางด้านการเงินด้วยอย่างเช่น การคำนวณกำไรทบต้นอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นคนที่แบบต้องการข้อมูลมาก ๆ เลยเนาะในการเป็นนักลงทุนของเรานะคะ เพื่อที่จะ kick off career ใหม่ของเราเนี่ยนะมาเจอกันได้นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ที่จะถึงเนาะมุกมิกกับพี่โอ๊ตเนี่ยนะคะจะให้ความรู้จุกๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของ asset class นะคะหรือว่ากลุ่มของสินทรัพย์นะคะ การคำนวณนะกำไรทบต้นนะคะ ดูซิว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจนะคะ เศรษฐกิจของประเทศไหนน่าสนใจนะคะ ฉะนั้นใครที่ชอบการเรียนรู้ข้อมูลเยอะๆเนี่ยมาเจอกันความรู้จุกๆแน่นอนค่ะ ไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมงมิกบอกเลยนะ แล้วทุกคนที่เดินออกไปจากงานนี้นะคะ จะเป็นนักลงทุนที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ